โดยพนะอย่างเดียว ยังไม่มีการแปลโดยอรรถ เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะมีการแปลโดยอรรถเพิ่มเข้ามา เพื่อให้ฝึก การแปลโดยอรรถด้วย มาดูเฉลยกัน อิตโรภิกขุอันนี้โยกให้แล้วก็แปลอย่างที่ให้โยกให้มานะ อันว่าภิกษุนอกนี้อันว่าภิกษุนอกนี้ อาหะกล่าวแล้วตังภิกขุงกะภิกษุนั้น ฉะนั้นตัวนี้แปลว่ากะเข้าในอาหะ แล้วตรงอัตโน สันติกังอากตะกาเล ในการแห่งภิกษุนั้นมาแล้วสู่สำนักของตนคำว่าภิกษุนั้นเราหนุนขึ้นมาแปลเองนะไม่ใช่ว่าในการแห่งตนมาแล้วสู่สำนัก ในการแห่งภิกษุนั้นมาแล้วสู่สำนักของตน แล้วก็อิติว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุสีลังอนุวศีลเตของท่านพินัง ขาดแล้ว ให้แปลเป็นประโยคกัตตุวาจกพินังตัวนี้แปลว่าขาดแล้ว ถ้าแปลว่าตัดจะกลายเป็นสกรรมธาตุไปจะกลายเป็นกรรมวาจกอวศีลของท่าน ขาดแล้วแล้วก็อิติดังนี้ แล้วมาตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นไหมนัฏฐาวุโสเนี่ย อารัปณะมันคือเลขในฉะนั้นอันนี้คือเลขในฉะนั้นตัวที่ขาดไปคือประธาน กับกริยากุภาคประธานกับกริยากุภาคเลขนอกที่เราต้องใส่เข้ามาฉะนั้นคนที่ไม่ใส่เข้ามา ก็จะเลยจะผิดอะไรผิดป้อ ฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่า ประโยคเลขในล้วนต้องมีตัว อะไรตัวประธานขึ้นมาฉะนั้นตัวนี้ยกอะไร โสภิกขุ แล้วก็อาหะ อันว่าภิกษุนั้นอาหะ กล่าวแล้วอิติว่า อาวุโส ดูก่อนท่านผู้มีอายุ เอวรูปังตัวนี้ ยกอะไรขึ้นดี บางคนก็ยกกัมมัง บางคนก็ยก การกระทำก็ได้สองอย่าง ยกอะไรก็ได้ ขอให้มีลิงวัจนะวิภัตเสมอกับเอวรูปังตัวนี้ ถ้ายกกัมมังก็ง่ายขึ้นอันว่ากรรมมีดูก่อนท่านผู้มีอายุอันว่ากรรมมีอย่างนี้เป็นรูปของ ข้าพเจ้าหรือของเรานัตถิยังไม่มีอิติดังนี้หรือใครจะแปลว่าอันว่าการกระทำมีอย่างนี้เป็นรูปของข้าพเจ้านัตถิยังไม่มี แล้วก็อิติดังนี้ แล้วก็ประโยคนี้อิธานิเตเห็นไหมเตที่เป็นบุรุษสรรพนามเนี่ย หรือตะวังเนี่ยมันคือ เลขในเราจะแปลเข้าไปเลยไม่ได้ ท่านจำเป็นอวิรักษ์ที่ไม่ได้สามให้ก็เพราะอะไร มันไม่ใส่เลขนอกมาเปิดเนี่ย มันก็รู้ชัดเลยอ่ะหายไปมันก็โดนไป1 ปอ แทนที่จะได้3ให้6ศัพท์กลายเป็น2ให้12ศัพท์เฉียดฉิวมากเลยขาดอีก1คะแนนได้อีก1คะแนนก็1ให้แล้วจากนั้นตัวนี้คือใส่อิตโรอิตโร ขึ้นอิตโร อิตโรภิกขุอนภิกษุนอกนี้ ถ้าหาก กล่าวแล้ว อิติว่า ประโยคนี้ ประธานคืออะไรประธานคือตรุนิถีอยู่ตรงนี้ ส่วน อะไร ส่วนทิฏฐา ส่วนทิฏฐาคือเป็นกิริยาคุณภาค จากนั้นเวลาแปลก็ แปลไปตามลำดับคือตรุนิถีอันว่า หญิงสาวหรือหญิงรุ่นสาว จริงแล้วมันต้องแปลนิคมนาก่อนเพราะวางไว้ก่อนเนี่ยผู้ออกไปอยู่ ปัจจโต ข้างหลัง เตของท่านกรนตีกระทำอยู่อีกทางนามะกัมมัง ซึ่งกรรมชื่อนี้หรือซึ่งกิริยาชื่อนี้แล้วแต่จะยกอะไรมาก็ได้ เอาว่าหญิงรุ่นสาวหรือหญิงสาวออกผู้ออกไปอยู่ข้างหลังของ อะไร ของท่าน กระทำอยู่ซึ่งกิริยาหรือซึ่งกรรมชื่อนี้ ไม่ยาอันข้าพเจ้า ทิฏฐาเห็นแล้วอิทานิเอวะในการนี้นั่นเที่ยว นะก็จบไปหนึ่งประโยค ที่จริงเวลาใครแปลบอกเอาว่าหญิงรุ่นสาวก็ทำอยู่ซึ่งกรรมที่นี้ออกไปอยู่ข้างหลังเนี่ยถ้าผมเจอนะจริงๆผมอยากจะกินสัมพันธ์เลย ให้แปลไปตามลำดับกิริยาที่วางไว้ รู้ว่ามันต้องแปลตัวนี้ก่อนก็ดันไปแปลตัวนี้ก่อนเสร็จแล้วก็มาแปลตัวนี้ ถ้าผมตรวจแล้วผมจะกินสัมพันธ์ไปเลย มันต้องแปลนิคมนาก่อนไงก็วางไว้ก่อน อันนี้มันอยู่หลังมันก็ต้องแปลทีหลัง หญิงรุ่นสาวออกไปอยู่ข้างหลังของท่านเนี่ยก็ทำอยู่ซึ่งกิริยาชื่อนี้แล้วก็อันเรา อันข้าพเจ้าเห็นแล้วในการนี้นั่นเที่ยว ตะวังอันว่าท่านวเทสิกล่าวแล้วอันนี้ให้เป็น e ของอัจตนีเอา e เป็น e ใช้ e แทน o ขึ้นประธานตะวังมา ตะวังมาท่านวเทสิกล่าวแล้วอิติว่า เอรูปังกยกกรรมังขมาอันว่ากรรม มีอย่างนี้เป็นรูป ไม่หังของข้าพเจ้านัตถิยังไม่มีแล้วก็อิติ ดังนี้ ตัวแรกแล้วก็อิติ ดังนี้ ตัวนี้แล้วก็จบใส่เครื่องหมายจบประโยค ประโยคต่อมาโส โสนิยกไข่โสภิกขุว่าภิกษุนั้น อาสนิยามัตตเกอวัตถโตวิยะ เป็นราวกับว่าอันสายฟ้า อาสนิยาแปลว่าสายฟ้า เป็นราวกับว่าอันสายฟ้า อวัตโตนี่คือแปลว่าอะไร ฟาด ฟาด ลงแล้วฟาดลงแล้ว มัตตเกบน กระหม่อม ถ้าเราแปลว่าเป็นเราก็ต้องใส่อุตวามาคืออุตวาเป็น แต่ถ้าเกิดใครไม่แปลว่าเป็นก็คือราวกับว่าอันสายฟ้าฟาดแล้วบนกระหม่อม ก็ ไม่ต้อง ใส่ตัววิกติกตามาก็คือไม่ต้องใช่ไม่ใช่ต้องใส่ตัวไม่ต้องใส่อุตวาเข้ามารับเพราะเราไม่ได้แปลเป็นวิกติกตาจากนั้นก็ทำได้สองอย่างอันว่า ภิกษุนั้นผู้ ราวกับว่าอันสายฟ้าฟาดลงแล้วบนกระหม่อมหรือเวลากับว่าอันสายฟ้าฟาดลงแล้วบนกระหม่อมอุตวา เป็น แล้วก็ พูด อาหะ เปิดมา อาหะใส่มาเองอาหะกล่าวแล้ว อิติว่า สองคนสุดท้ายที่เข้ามาทีหลังยืน5 นาทีก่อน ยืน5 นาทียังไม่ให้นั่ง นะท่านวินดากับท่านไพรัตน์ยืนก่อน มาสายต้อง รับผิดชอบตัวเองก่อนด้วย กล่าวแล้วอิติว่า แล้วก็มาดูเลขในแรกอาวุโสดูก่อนท่าน ผู้มีอายุ ตะวังอันว่าท่านนี่ นาสหิดูจากหิแต่ตัวนี้เป็นเหตุกับตัวจบก็คือมัง ยังข้าพเจ้ามานาสหิจงอย่าให้ชิบหาย เราสามารถแยกแปลทีละคำได้อย่างข้าพเจ้าจงอย่าให้ชิบหายหรือใครอยากจะแปล อะไรรวมกัน เพราะ แปลเก่งแล้ว ก็ได้ ว่าท่านขอจงอย่ายังข้าพเจ้าให้ชิบหายก็ได้ กรรมามกรรมเอวรูปังมีอย่างนี้เป็นรูปไม่หังของข้าพเจ้านัตถิเอวะยังไม่มีนั่นเจียวแล้วก็อิติดังนี้ อิตโรภิกขุนภิกษุนอกนี้ อันนี้ก็เป็นเลขในเราจะสังเกตเลขในจากอะไรคือพวกบุรุษสรรพนามที่เป็นตุมหะอัมหะ มันจะเป็นวิภัตติอะไรก็แล้วแต่เห็นไหมมยา จะเป็นวิภัตติอะไรก็แล้วแต่ เราก็จะ รู้ว่าเป็น เลขไหน เป็นเลขไหนแต่วัตวาก่อนวัตวากล่าวแล้วอิติ ว่า ประธานคืออะไร อันนี้ทิฏฐังทิฏฐังจะเป็นวิสนะของใครก็แปลว่าต้องแบ่งประโยคตรงนี้ เพราะเกณฑ์ศัพท์ก็จะเป็น ปุจฉนถะก็เป็นต้นประโยคของอีกประโยคหนึ่งฉะนั้นประโยคนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้ ท่าน อำนวยกับท่านเทียยืน7 นาที จากนั้นก็โยกกำมังเข้ามา กำมังอันว่ากรรมจากนั้นเราต้องหาประธานให้ได้โยกกำมังเข้ามา กำมังอันว่ากรรม แล้วก็โยกให้ลิงกับตัวกริยาคุณภาคทิฏฐปัจจัยตัวนี้แหละอันว่ากรรมมยาอันข้าพเจ้าที่ถังเห็นแล้วหักขีหิด้วย ในตาทั้งหลายสามังเอง หากว่าข้าพเจ้าสถิตสามิจะเชื่อแต่ว่าต่อท่านจริง ทำไม แล้วก็อิติดังนี้ แล้วก็พิจิตวาแตกแล้ว ทันตโกวิยะราวกับอันว่าท่อนไม้ แล้วก็ปักกามิหลีกไปแล้ว ปักกามิคือกริยากุมภาคที่อยู่เลขนอกนะอย่าได้เป็นขึ้นอาหังเพราะนึกว่าเป็นมิ และในประโยคนี้ประธานก็คืออิตโลภิกขุเนี่ยเขามีกริยากุมภาคสองตัวคือปักกามิกับนิสีทิตรงนี้ฉะนั้นตรงนี้ก็ยังไม่ต้องขึ้นประธานมาใหม่ หลังจากหลีกไปแล้วก็นิสีทินั่งแล้ว โปสะ ทักเคปิแม้ในโรงแห่งอุโบสถแต่ก็ใส่จินตเนนะมาด้วยความคิริติว่า อาหารว่าเรากริสามิจะกระทำอุโบสถทางซึ่งอุโบสถอิมินาภิกขุนาสติงกับด้วยภิกษุนี้นะ หาไม่ได้ลองอิติดังนี้ อิตโรภิกขุว่าภิกษุนอกนี้ แล้วกริยากุภาค อยู่ไหนอยู่นี่กเถสีก็เป็นตัวเปิดอิติด้วย บอกแล้วภิกขุนังแก่ภิกษุทั้งหลายอิติว่า อันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ กาละกังอนอกความ อะไรดำ อนอกความด่างอาจจะดำหรือด่างก็อย่างใดอย่างหนึ่ง ตีละมัตตังปิแม้มีเมล็ดงาเป็นประมาณสีเลในศีลไม่หังของข้าพเจ้านัตถิยังไม่มีอิติดังนี้ โสปิภิกขุอนุภิกษุแม้นั้นอาหะกล่าวแล้วอิติว่าประธานก็โยกกัมมังมาเหมือนเดิมเพราะเกยกุภาคคือทิถังกัมมังว่ากรรม หรือ โยกอนุการกระทำมาก็ได้การกระทำคือยกอะไรถ้าเป็นภาษาบาลีการกระทำยกอะไร ที่เขียนกันมายกอันว่าการกระทำถ้าเป็นภาษาบาลียกอะไร ใครยกอันว่าการกระทำ นะ ตัวภาษาบาลีว่าอะไร เพื่อเวลาสัมพันธ์จะได้สัมพันธ์ถูก คำว่าการกระทำภาษาบาลีคืออะไร นะ การนังการนังแปลว่าอันว่าเหตุ อะไรคำว่าการกระทำยกอะไร กะละนัง การนังว่าการกระทำฉะนั้นถ้าเราโยก ภาษาไทยมันได้เหมือนกันหมดคือการกระทำรู้ว่าตัวนี้แต่ว่าเวลาวิชาสัมพันธ์ โยกผิดจะผิดเลยนะ แล้วคือ ถ้าไม่โยกกรรมังว่ากระนังอันว่ากรรมหรืออันว่าการกระทำมายานข้าพเจ้าที่ทางเห็นแล้วสามังเองอิติดังนี้ เทวตาว่าเทวดาที่สวาเห็นแล้วตังยกภิกขุเข้ามาซึ่งภิกษุนั้น อันนี้ฉันตังผู้ไม่ปรารถนาอยู่กาตุงเพื่อกระทำอุโบสถังซึ่งอุโบสถเตนะภิกขุนาสถิงกับด้วย ภิกษุนั้น จินตตวาคิดแล้วอิติว่า อาริยังกัมมังอันว่ากรรมอันหนัก มี อันเรากระตังกระทำแล้วอิติดังนี้ นี่ก็เป็นกรรมวาจกอีก แล้วก็ อาหะกล่าวแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญศีลเพทวนความขาดแห่งศีล อายสะ อายสะแปลว่าอะไร แห่งพระผู้เป็นเจ้าหรือพระคุณหรือพระคุณเจ้า เอาความแตกแห่งศีลแห่งพระผู้เป็นเจ้าไม่หังของ ข้าพเจ้า ที่ยังไม่มี ปณะแต่ว่า ปณะแต่ว่า อันนี้เอตังตัวนี้อันนี้คือวีมังสนะวเสนะกับเอตัง เอตังตัวนี้แล้วก็โยกกรรมังมาแล้วกัน อ่านว่ากรรมนั้น ไม่ยานข้าพเจ้ากระตังกระทำแล้ววีมังสนะวเสนะ ด้วยสามารถแห่งอันทดลอง ก็ตุมเหว่าท่านทั้งหลายกโรธะจึงกระทำอุโบสถังซึ่งอุโบสถ แล้วก็เตนะสถิงอันนี้ไอเยนะอาเตนะเราก็โยก ไอเยนะเข้ามา จงกระทำซึ่งอุโบสถกับด้วยพระผู้เป็นเจ้านั้นอิติอย่างนี้ ท่านอัตพล10 นาที เอาช้า นี่5นี่7นี่10ดูหรือมีใครเป็น15อีกไหมดูสิ ต้องรับผิดชอบนั่นคน มาเลยพร้อมพันมา15 นาทียืนตรง นั่น5นี่7นี่10นี่ต้อง15ดูใครจะมา20ดูดิ ต่อมา ดูว่า ไม่ต้องมีบทลงโทษกันบ้าง ต่อมาโสตัวนี้ก็โยกภิกขุมาพระภิกษุนั้น อันนี้ถ้าเราแปล อย่างท่านอุทิศก็อาจจะแปลว่าเชื่อแล้ว ตัสสาเทวตายะต่อเทวดานั้น ทัตวากเถนติยาผู้ยืนกล่าวอยู่อากาศเสในอากาศ หรือใครจะเป็นประโยชน์ลักษณะก็ได้เมื่อเทวดานั้น ยืนกล่าวอยู่ในอากาศ ได้สองอย่างเชื่อแล้วต่อหรือเมื่อเทวดานั้น ยืนกล่าวอยู่ในอากาศ กเถนติวาเชื่อแล้วอากาศเสได้กระทำแล้วอุโบสถังซึ่งอุโบสถปณะแต่ว่า นี่ก็โยกเข้ามาโสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นมุทุจิตโตเป็นผู้มีจิตอ่อน แล้วก็เข้าไปในเถเรก่อนใน พระเถระ นี่แล้วก็วิยะราวกะ วิยะราวกะวิยะราวกะว่า อุเพตัวนี้ก็ใส่ มุทุ จิตโต แล้วก็สมาโน ราวกะว่าเป็นผู้มีจิตอ่อนในการก่อนมีอยู่ อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอันว่าภิกษุนั้น เป็นผู้มีจิตอ่อนในพระเถระคือเถเรต้องเข้าในมุทุจิตโตตรงนี้ก่อนเป็นผู้มีจิตอ่อนในพระเถระ ราวกับว่า เป็นผู้มีจิตอ่อนในการก่อน มีอยู่แล้วก็โหสิได้เป็นแล้วนะ หาไม่ได้ แล้วก็จบแค่นี้